สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรากลับมาแล้วนะคะ กับการเจาะลึกความลับนั่นเองนะ อลิสได้ทำเจาะลึกก็เสร็จจนปลายปีแล้วแหละ ก็คือจะพูดถึงเรื่องความรักล้วนๆเลยนะคะ เป็นการเจาะลึกความรักของชาวราศีแต่ละราศีนะ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้จะอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ละกัน เป็นเจาะลึกของเดือนกุมภาพันธ์เนาะ เพราะว่าเรา ดูมกราเป็นแบบภาพรวมไปแล้ว ดังนั้นมันก็ใกล้จะหมดเดือนมกราอลิสก็เลยทำ เดือนกุมภาพันธ์เลยละกันนะคะ ไม่ว่ากันนะอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะคลิปนี้เรามาเริ่มที่ราศีแรกที่อลิสจะดูก่อนนะคะ ก็คือของชาวราศีเมษนั่นเอง ชาวราศีเมษค่ะมาดูกันนะคะ ชาวราศีเมษคือท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เป็นราศีธาตุไฟนะ แล้วก็จะพูดเรื่องความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่ เป็นการเจาะลึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดังนั้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นอลิสยังไม่ได้เลือกไพ่ออกมาเลยว่าจะใช้อะไรดี แล้วก็ อ่ะเลือกกันสดๆตรงนี้แหละเนาะ ของชาวราศีเมษเหรอ อลิสขอเลือกเอ่อ เซนชวลดีกว่า หยิบเซนชวลมาดีอีกแล้วนะ ต้องบอกว่าอีกแล้ว เวลาดูความรักหรือว่าอะไรเนี่ย เราก็จะหยิบเซนชวลมาใช้ตลอดเลยนะ อ่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ อันนี้ใช้เซนชวลนี่ เราก็ทำสดๆ อ่านสดๆกันไปเลยนะจ๊ะ อันนี้อลิสจะดูสำหรับคนมีคู่และคนโสด ดังนั้นใน part แรกขอพูดถึงคนมีคู่ก่อนละกันนะ ดังนั้นคนโสดอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ ฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่ากดข้าม พูดไปก่อนอะไรอย่างนี้นะอ่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะพูดกันเรื่องแรกเลย คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ความรักในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ สับเสร็จ ก็เปิดเลยนะจ๊ะอ่ะชาวราศีเมษ ดูสิโหไพ่ขึ้นมานะคะ ใน part ของความสัมพันธ์เนี่ยอลิสมองว่ามองทั่วๆไปก่อนละกัน ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คนมีคู่ค่อนข้างที่จะสวีทหวานกันอยู่นะคะ สวีทหวานไม่พอเรารู้สึกว่ามีการเริ่มต้นที่จะอยากทำอะไรอะไรใหม่ๆร่วมกันอยู่บ้างนะสำหรับตัวเขาและตัวเรามันเป็นไปได้ค่ะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากหาความหวือหวาอะไรเพิ่มขึ้นอาจจะเพราะว่ามันเป็นเดือนกุมภาพันธ์กำลังเตรียมเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรกันหรือเปล่าหรือถ้าชาวราศีเมษที่เป็นฝ่ายที่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะแต่จริงๆอลิสรู้สึกนะ ชาวราศีเมษนี่แหละเป็นฝ่ายเซอร์ไพรส์ถ้ามีแฟนราศีอื่นนะแต่ถ้าเมษคบกับเมษเนี่ยก็จะอารมณ์แบบเออต่างคนต่างมีเซอร์ไพรส์กันแน่นอนแต่ถ้าคบกับราศีอื่นๆเนี่ยชาวราศีเมษเขาเตรียมตัวอยู่ค่ะเตรียมที่อยากจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆไม่หวือหวาแต่ละคู่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะนะมันเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะกระชับมิตรนะคะสำหรับปัญหาและอุปสรรคที่ต้องระวังในของคนมีคู่ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กน้อยมากๆนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดผ่านมาแล้วด้วยนะต้องระวังเลยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าหลังวาเลนไทน์ไปเนี่ยมีอะไรเข้ามาเขาเรียกว่ากระทบจิตใจระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยชาวราศีเมษต้องรีบตั้งรับไว้ดีๆนะเพราะเรารู้สึกว่าชาวราศีเมษเนี่ยแหละที่จะเป็นฝ่ายถูกถูกแบบหาเรื่องก่อนอะไรเงี้ยแล้วชาวเมษก็เป็นไฟด้วยเป็นไฟที่ไม่ยอมกันเลยทีเดียวเราก็เลยรู้สึกว่าเออชาวเมษน่าจะมีการแบบ <clears throat> ไฟขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าต้องการ ปกป้องตัวเองปกป้องความจริงหรือความถูกต้องแบบถ้าฉันไม่ผิดก็สู้หัวชนฝาเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าในตัวปัญหาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องนิสัยเล็กๆน้อยๆก็มีส่วนนะหรือจะเป็นเรื่องของแบบอ่าเรื่องราวเรื้อรังที่เคยเกิดมาก่อนหน้านี้ระหว่างที่คุณคบกันถ้าใครยิ่งคบกันนานๆเนี่ยอาจจะไปขุดอดีตขึ้นขึ้นมาพูดอะไรแบบนี้ก็เลยต้องแบบว่าทำใจดีๆไว้แล้วกันนะชาวเมษถ้าได้ขุดอดีตขึ้นมาแล้วก็นะเรื่องยาวบอกเลยว่าคุยกันยาวเลยจ้าแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอลิรู้สึกว่ามันเป็นตัวปัญหาจุกจิกอะมันสามารถผ่านไปได้ถ้าคุณแบบว่าตั้งรับมันแล้วคอยเคลียร์ปัญหาไปทีละเรื่องแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆแล้วเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยชาวเมษก็น่าจะผวาอยู่เหมือนกันนะอ่ะก็ระวังกันไปนะจ๊ะในเดือนกุมภาพันธ์อย่าทะเลาะกันรุนแรงละกันทะเลาะนิดๆหน่อยๆก็ พยายามกระชับมิตรกันให้ได้นะจ๊ะต่อมาค่ะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะอลิสพูดสถานการณ์ทั่วไปแล้วปัญหาแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ภาวะที่จะเกิดขึ้นนะคะชาวราศีเมษเองนะคะกับคนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าให้ให้ตัวเตรียมตัวเตรียมใจกับการ การที่จะได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นในเรื่องอาจจะเป็นบุคคลจากภายนอกเป็นการคำพูดก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยมีมือที่สามมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเอะอะก็ต้องมีมือที่สามมันไม่ใช่สำหรับมือที่สามเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาแย่งความรักจากคุณไปแต่มือที่สาม โอ๊ยฉันวิ่งเวียนฉันวิ่งเวียน <laughs> อยู่ๆหน้ามืดเฉยเลยนะคะอาจจะเพราะว่าอลิสรู้สึกว่าชาวเมษเองเนี่ยอาจจะมีคนคำพูดอะไรมามันเป็นจากบุคคลที่สามที่เรารู้สึกว่าเราไปฟังเขามากเกินไปอะไรเงี้ยแม้แต่กับอลิสคุณก็ไม่ต้องฟังนะแค่เรารู้สึกว่าเออเราเตรียมตัวไว้ดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่ามองแล้วมันมาจากเรื่องจุกจิกภายนอกและเป็นจากคนภายนอกเท่านั้นเองนะคะไม่มีอะไรมากมายนะและก็สุดท้ายเป็นคำแนะนำให้กับคนมีคู่ในเดือนกุมภาพันธ์หน่อยละกันนะคะเป็นคำแนะนำจากไพ่ Sensual Tarot นะจ๊ะคำแนะนำพูดง่ายๆพูดตรงๆนะคะเอาแบบเข้าใจง่าย รักก็คือรักอะจะไปหาความหมายอะไรมากมายนะคะชาวเมษไม่ต้องไปตามหาความหมายคำนิยามอะไรมากมายคือถ้าคุณรักแล้วคุณรักด้วยใจจริงมันก็จบแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณตามหานิยามความรักมากมายจนมากเกินไป มันเหมือนว่าเราอยู่เหนือแบบ พยายามไปอยู่เหนือ เหนือกับคำว่าธรรมชาติอะเรารู้สึกก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องระวังเรื่องนี้ละกันคือ รักกันในทุกๆวันดีกว่าแบบรักแล้วคาดหวังกันไปเรื่อยอย่าคาดหวังกันไม่งั้นเนี่ยเวลาทะเลาะกันเนี่ยมันมีแต่เรื่องราวให้แบบ ไม่โอเคในใจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องคำแนะนำและคำเตือนกลับไปละกันโอเคจบสำหรับคนมีคู่เรามาเข้าของโหมดคนโสดบ้างนะคะวันนี้มาเร็วเค็มเร็วดีเนาะอ่ะคนโสดค่ะชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเจาะลึกกันนิดนึงสถานการณ์ทั่วไปนะคะโสดอยู่โสดอยู่อ่า เดือนกุมภาพันธ์ชาวเมษไม่ว่าจะชายหญิงดี้กระเทยทอม นะจ๊ะบอกเลยว่าเป็นเดือนแห่งการแบบ หวือหวา อาจจะเพราะว่าในในพื้นฐานมันอาจจะต้องเจออะไรใหม่ๆหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความรักดังนั้นเนี่ยคนโสดชาวราศีเมษอลิสรู้สึกว่าต้องเจออะไร มากขึ้น มากขึ้นนะจากคนที่ไม่เคยมีความรู้สึกก็จะมีความรู้สึกมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะกับเพศไหนก็ตามนะย้ำกับเพศไหนก็ตามรักไม่จำกัดเพศนะคะนี่เพิ่งจบไปกับคนมีคู่เลยนะแปลว่าไอคนมีคู่เนี่ยอลิสก็พูดโดยรวมกับทุกๆเพศด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายหญิงหรือจะเป็นเพศไหนแล้วแต่คำนิยามของคุณความรักคือความรักโอเคไหมดังนั้นคนโสดอ่ะมีเกณฑ์ถูกใจกับคนอื่นที่อาจจะเป็นเพศเดียวกันหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างเพศแต่แค่แบบ เรื่องแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นจริตอ่ะเป็นจริตของแต่ละเพศอะไรเงี้ยอาจจะไปถูกใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเริ่มบอกตัวเองว่าเออฉันก็ไม่ได้มีข้อจำกัดแล้วฉันก็พร้อมที่จะเปิดใจกับความรู้สึกกับความรักของตัวเองก็เลยมองว่าสถานการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ระวังหน่อยละกันว่าเออเอายังไงจะเป็นใครจะเพศไหนจะยังไงเนาะมีเกณฑ์สับสนเด้อนะแต่ว่าทีนี้เรามาดูปัญหาหน่อย อ่ะนี่ไงปัญหาที่เราพูดกันไปตะกี้เลยอาจจะเพราะว่าความสับสนของตัวเองและความคาดหวังของตัวเองที่มีมากขึ้นสำหรับชาวเมษที่อายุนะคะเกินยี่สิบห้าปีมาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความกังวลเยอะมากและมีความคาดหวังในความรักพอตัวแต่ถ้าเป็นน้องๆชาวเมษแล้วโสดอยู่แล้วมาดูเนี่ยก่อนยี่สิบห้าหนูไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะเป็นเดือนแห่งการแบบ ฟรี <laughs> นะคะฟรีจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นตัวเองจะชอบใครรักใครคุยใช้ชีวิตเต็มที่นะคะก่อนยี่สิบห้าไม่อยากให้คาดหวังไม่ต้องแบบฉันจะเจอคู่แท้เนื้อคู่แบบโอ้ my gosh เด็กอยู่ลูกหนูยังไม่ได้เจออายุที่แบบสมควรที่จะมองในเรื่องของความรักที่เป็นในความมั่นคงทีเนี้ยตัวของน้องๆเนี่ยอาจจะต้องพยายามเปิดใจแล้วก็หาเพราะว่าบอกแล้วว่าในช่วงของประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นปีนี้มันอาจจะมีความสับสนในเรื่องของเพศในเรื่องของแบบสิ่งที่เราอยู่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยมันมีการซับซ้อนดังนั้นชาวเมษที่ต่ำกว่ายี่สิบห้าไม่ต้องคิดมากอยากลองอะไรก็ลองนะแต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานความถูกต้องและมีเหตุผลเด้อไม่ใช่แบบโอ้โหพี่อลิสบอกว่ายังไงก็ได้เอาเลยสุด นะพลาดมานี่ก็ไม่รู้นะเตือนแล้วนะนะก็กลับมานั่งดูตัวเองว่าเออยังไงฉันเป็นยังไงกันแน่ฉันรู้สึกยังไงกับใครแค่นั้นเองค่ะสำหรับคนที่อายุมากเกินกว่ายี่สิบห้าปีเข้าสู่วัยแบบว่าจะทำงานแล้วนะคะจะข้ามสามสิบเอยหรือมากกว่าสามสิบเอยเนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ ต้องเริ่มมองตัวเองแล้วว่าตัวเองต้องการอะไรปีนี้ด้วยซ้ำนะไม่ต้องมองว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์แหละแต่ว่ากุมภามันจะพีคหน่อยในเรื่องของความคาดหวังว่าฉันอยากจะมีความมั่นคงในด้านนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเองค่ะแต่แค่หาตัวเองไม่เจอนะจ๊ะนั่นเป็นอุปสรรคว่าตัวเองเอายังไงกันแน่นะคะจะโสดต่อไปหรือว่าจะเอาใครถ้าเจอเขาแล้วเขาไม่โอเคคือชาวเมษมันยากอะต้องบอกอย่างนี้นะพวกโสดเนี่ยโสดแล้วยังยากอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะอ่ะต่อมาค่ะแล้วเดือนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้ามองในเรื่องเจาะไปเลยล่ะแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นของชาวราศีเมษที่โสดอยู่นะคะ น้องๆอ่ะ part ต้องพูด part น้องกับ part โตอ่ะเพราะว่า เราอยากจะแบ่งแยกให้มันชัดเพราะว่าน้องๆดูช่องอลิสเยอะมากคนที่ยังอยู่ม.ปลายยังอยู่แบบมหาลัยหรือว่าอะไรเงี้ยยังไม่ทันจะจบเลยอ่ะมันมองว่ามันเป็นเรื่องของการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคความรักอะค่ะคือตัวน้องๆอาจจะมีความรู้สึกว่า เรายังเราผ่านอะไรมาเยอะอะชาวเมษชอบบอกตัวเองว่าฉันผ่านมาเยอะแล้วฉันโอเคแล้วฉันเจ็บมาเยอะจะนี่นี่แค่ซ้อมนะจ๊ะบอกเลยเด็กๆนี่มันแค่ซ้อมเพราะบอกไว้เลยว่าเดือนกุมภาพันธ์คนโสดชาวราศีเมษเนี่ยมีอะไรหวือหวาเข้ามาแน่นอนนะคะ เจ็บก็เจ็บหนักสุขก็สุขเต็มที่เหมือนกันดังนั้นดูตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วยนะคะส่วนพี่ๆทั้งหลายนะคะอาอายุยี่สิบห้าเป็นต้นไปเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าเดือนนี้นะมีเกณฑ์สละโสดอยู่พอตัวนะถ้าเปิดใจจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะชอบในแบบไหนคุณเป็นเพศไหนมันไม่สำคัญแต่ต้องอยู่ว่าตอนที่คุณเจอคนที่คุณรู้สึกดีอ่ะ คุณเป็นยังไงถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนคุณมากแล้วคุณสามารถเป็นตัวเองได้คุณก็น่าจะเปิดใจและคุยกันต่อไปนั่นแหละเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะสุดท้ายค่ะคนโสดนะจ๊ะสิ่งที่อยากจะแนะนำไปนี่เดือนนี้ต้องบอกว่ามีการปลูกต้นรักเล็กๆน้อยๆกันแล้วทีเดียวนะจ๊ะมีเกณฑ์นะคะรักซับซ้อนด้วยเหมือนกันนะรักซักรักซ้อนนู่นนี่นั่นแอบรักคนมีเจ้าของก็ว่าแหละนะแต่การมีเจ้าของเนี่ยบางทีอาจจะลองของระแหงแล้วแล้วเราอยู่ในสถานการณ์นั้นพอดีก็ลองเฟดเฟดก่อนลองดูห่างๆอย่างห่วงๆนะคะอย่าเพิ่งพยายามเข้าไปแทรกซึมอะไรมากไม่งั้นพอผิดมา มันพูดยากมันพูดยากแค่นี้เองนะจ๊ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมษกับการเจาะลึกความรักนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนนี้เป็นยังไงถ้าเอาเป็นว่าใครราศีเมษเนี่ย มาพิมพ์บอกกันหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้างใครโสดใครมีคู่ชูมือจ้าค่ะขอบคุณกับทุกการติดตามด้วยนะคะยังไงก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร กดไลค์ กดแชร์ นี่นะคะ สำเนียงต้องมา <laughs> กดไลค์ กดแชร์ให้อลิสด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจ ฝากติดตามเพจอลิสด้วยเนาะ และก็จะมีการไลฟ์สดด้วย ยังไงก็ลองไปติดตาม ใครอยากดูติดต่อส่วนตัวนะคะ เข้าที่แฟนเพจไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าอลิสยังไม่ได้มีช่องทางอื่นมากมายนะคะ เอาช่องทางเดียวนี้ให้รอดก่อนนะคะ ทางเพจนะ ไปกดไลค์เพจแล้วก็มาเจอกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้บายค่ะ สำหรับชาวราศีเมษ ขอบคุณค่ะ บาย